สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้เรากลับมากับเกม Rebel Inc อีกครั้ง หายหายกันไปอย่างเนิ่นนาน เราจะมาเล่นด่านไหนดี Azure Dam แล้วกัน ด้วยตัวนักเศรษฐศาสตร์ ระดับกลาง Bronze Falcon สร้างตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้ เมืองที่ยึดง่ายที่สุด การศึกษา เงินเฟ้อช่างแม่ง อ่ะ ลดเงินเฟ้อหน่อย มาดิ รถขนส่ง เร่งเวลา ต่อไปอัพถนน มีใครต้องการอะไรไหม ยังไม่มี เงินเฟ้อ มีใครต้องการอะไรไหม ไม่มี ได้มาสามหก อะไรอ่ะ ฝนตกหนัก อ่ะ เบสิกเอด คอร์รัปชัน น้ำ ต้านคอร์รัปชันเล็กน้อย แล้วก็อันนี้ด้วย ขอความช่วยเหลือจาก เอ็น จี โอ เงินกูจะพอสู้ซื้อทหารไหมเนี่ย ไม่น่ามี ฝึกทหาร ตอนนี้เอา advisor ให้พวกมันอยู่นานสองเท่า แต่ว่าพวกมันจะกลับทัน มันจะกลับแบบเรากู้ไม่กลับ ซ่อมเขื่อน Fooding only มึงไปดักอะไรกันตรงนั้นน่ะ เงินกูจะมาอีกเมื่อไหร่อีกหนึ่งเดือน จ้างทหารเพิ่ม อัพ security แล้วก็ตั้ง corruption เปิดแมปหน่อย ต้องการเทเลคอม กูไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์โว้ย เฮ้ย มันไปดักตรงนู้นเลยเหรอ มาตรงนี้มา คุ้มกันก็คือเขื่อน อัพ security เงินหมดตูด นักเศรษฐศาสตร์ภาษาอะไรวะ ไปนู่น จ้างทหาร ต้านคอร์รัปชัน แล้วก็ telecom ต้องการ สามจี ก่อน เพิ่งปี สองพันห้า เอง ใจเย็น เขตนี้พอได้อยู่ ยังไม่มาทางทิศใต้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับพวกกบฏ เฮ้ย รับถนนแล้วนะเฮ้ย รับเขื่อน น้ำ น้ำแบบด่วนๆ แล้วก็อะไรอีก น้ำเฉยๆ ไปนู่น จ้างคนมาทำงานในเขื่อน ในทั่วภูมิภาค คอนวอยโดนโจมตี อ่า เฮ้ย ด้านล่างด้วย คอร์รัปชันเท่าไหร่ สิบหก ต้านคอร์รัปชัน แล้วก็ทำการโฆษณา เฮ้ย มีคนดักในเขื่อนว่ะ โอเค ผ่านมาสี่คัน อะไร เจ็ดเดือนรอไป กูรอได้ เฮ้ย สามคัน สามคันก็สามคัน กูกำลังเสียชื่อเสียงเรื่อยๆจากอะไร ทางใต้มันป่วนกันเว้ยเฮ้ย ทำให้ทหารเป็นมิตรในพื้นที่ช่วยงาน เพิ่ม support level เก็บได้สองจุด ทางใต้อย่าเพิ่งมานะ ปราบได้หมด โอ้ย ต้องไปทางนู้น ไม่ มึงไม่ ไปไปนู่น ฝึกทหาร จ้างทหาร ถ้ามัน ไอ้เหี้ย จะกลับกันเหรอ เฮ้ย อ่ะ ยอมให้กลับหนึ่งกอง โวยต้องขนขบวนไปทางนี้ และหลีกเลี่ยงการถูกโจมตี ฝึกทหาร จ้างทหารเพิ่ม เคาน์เตอร์สไตล์ซะ อย่ามาขาย เอ เค สี่เจ็ด แถวนี้ ไอ้เหี้ย ขบวนรถกู ทางใต้ยึดได้หมด ฝึกงานเหรอ ไม่เอา เอา อะไรดี ถนนลูกรัง เอาชื่อเสียงมา กูปฏิเสธการคุย ล้อมันไว้ เขื่อนเลย เขื่อนขาดการซ่อมบำรุงไว้เฮ้ย ทหารจะกลับกันแล้ว ไอ้เฮ้ยกองนั้นจะกลับละ ปฏิเสธการคุย กลับได้ สิทธิสตรีมาดิ โอเค ไม่มีการคัดค้าน จากพวกกลุ่มหัวโบราณ ไอ้เหี้ยมันไกลเกินว่ะ อะไร ถ้าจะจ้างเพิ่มต้องจ่ายสิบเก้าเหรียญเลยเหรอ โดนนานาชาติโกรธกับคอร์รัปชัน ให้มันดำเนินการต่อไป อ่ะ หลีกเลี่ยงการถูกโจมตี เหี้ยขอนมันเขื่อนไม่ได้รับการซ่อมบำรุงเลย มึงมานี่มา เอ๊ะ กูเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ อัพ อัพ อัพถนน มีใครต้องการอะไรไหม ต้องการการฝึกงานเขตชนบท ลดเงินเฟ้อหน่อย อะไร ไฟดับเหรอ หรืออะไร กลับได้ ต้องอัพไฟก่อน โอ้โห ไม่ซ่อม อ่ะ อัพไฟ อ๋อ คือซ่อมไฟด้วยตัวเองไม่ได้ โอ้โห อ่ะ ซ่อม มาเกาะกันตรงกลางอ่ะส่งทหารไปล้อม มึงมาป่วนอะไรเขตเหมืองวะ สี่ ผมกันเส้นทางสายใหม่ซะ กูจะพูดให้มันดูหราทำไมก็ไม่รู้ ฟุตบอลอะไรกูไม่สนฟุตบอลครับ หงแดงผีแดงกูไม่รู้จักทั้งนั้น ดักบนภูเขา ปฏิเสธ ชื่อเสียงจะลดก็ช่างมัน เดี๋ยวคุ้มกันด้านล่าง เคาน์เตอร์สไตล์ซะ สร้างสถานทูต อัพ Security แล้วก็กฎหมายสากล สอง มึงมานี่ ไอ้เหี้ย อะไร อ่ะ กูยอมจ่ายสิบ มึงมาได้เลย คุ้มกัน ต่อไปแก้ปัญหาเขตภูเขา อัพลูกรัง ปฏิเสธการคุย เอ้า มึงมาขัดเรื่องสิทธิสตรีทำไมเนี่ย กูช่างมัน กูไม่สนพวกตาลิบัน ไปทักป้องกันทางเหนือก่อน เขื่อนใกล้ซ่อมเสร็จแล้ว จัดการภูเขาก่อน จะกลับแล้วเหรอ ใจเย็น คุ้มกัน กลับได้มึงอา support level ขึ้นมา บุกขึ้นไป ใกล้ซ่อมเสร็จแล้ว โรงแรมหรู สร้างงานมากมายรอบชุมชน เพิ่มชื่อเสียงมาสามหน่วย จากการบนภูเขาถนนหลวงนี่แหละ ครับอาวุธเพิ่ม ทางเศรษฐศาสตร์ มีแต่เรื่องการเงินให้ปวดหัว เงินเฟ้อกูไม่มี skill ลดเงินเฟ้อแล้วอ่ะอัพการแพทย์นิดนึง การแพทย์ล้าหลังมากประเทศนี้ เขื่อนใกล้ซ่อมเสร็จแล้ว ดัก ปิดงาน ดำเสร็จเขื่อนเสร็จ support level เต็มเปี่ยม เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ ประชาธิปไตยอัพโรงเรียน คือแล้วนี่เพื่อการสนับสนุนเปย์การแพทย์เปย์วัคซีนเปย์ทุกอย่างเงินหมดตูด เงินเฟ้อชิบหาย อ้าวไอ้เฮียนี่หาเรื่องกูหรอ อะไรครับกูพร้อมเปย์ hospital จัดไป ไอ้เฮียกูทำตัวเป็นเวเนซุเอลาเลย เงินเฟ้อชิบหาย กูไม่คุยกับผู้ก่อการร้ายครับ จะกลับกันแล้วว่าพวกสหายร่วมรบของฉัน วางแผนการเลือกตั้ง ต่อไปก็ เขตเมืองเขตชนบทแล้วก็สิทธิ์ในพื้นที่ แล้วก็ปรับปรุงคุก กลับได้เอา support level ขึ้นมา กลับได้ support level ขึ้นมา มันต้องมาตรงนี้แน่นอนโอเคไม่มา ปรับปรุง Donate Charity Corruption จะว่าไปกูไม่ได้กดลด Corruption เลยนี่หว่า แปลว่าทุกคนซื่อสัตย์กันดี ไม่เหมือนบางประเทศ Corruption ชิบหาย กูไปเล่นเกมบัวคายแล้วกูเจอนางคายะในเรื่องหน่วยกระต่ายแม่งโคตรปวดหัว เหลือเขตเดียวมึงมาเด้มึงมาเด้โผล่มาให้กูชื่นใจหน่อย โอเคผ่านไปได้ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับใครหลงห้องดูก็กดซับกดไลค์ผมหน่อยนะครับ กูบริหารได้โคตรห่วยแตกเลย นักเศรษฐศาสตร์บ้าอะไรวะ โอเคครับสวัสดีลาก่อน